ขั้นตอนการประกอบ backdrop นะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องเอาภาพมาวางเรียงกัน เพื่อให้ดูความเท่ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะประกบด้านหลังค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องทำการพลิก อาจจะต้องหาพวก ผ้ายางหรือว่า พรมอะไรนะคะรองข้างหลังนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้หน้างานนะคะโดนฝุ่นหรือเลอะมากเกินไป
ตัว
ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่ติดตั้งนะคะเป็นเป็นพรม หรือว่าที่มันไม่ใช่มีฝุ่นนะคะก็ก็ก็สามารถคว่ำได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่มันมีฝุ่นนะคะอาจจะต้องหาผ้ายาง มาปูรองนิดนึงหน้างานจะได้ไม่มีฝุ่นนะคะ จากนั้นเราก็พยายามพลิกคว่ำนะคะ
โดยโดยให้ภาพที่หนึ่งสองสามเรียงกัน
ก็ จะเห็นนะคะว่า ทางร้านเราเนี่ยได้ติดตั้งขาตั้งไปข้างหลังแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าก็แค่เชื่อมต่อนะคะเชื่อมต่อรอยรอยต่อซึ่งมันจะมีอยู่สองรอย
พับขา
จะสังเกตนะคะว่า จะเขียนตัวเลขไว้ให้แล้วหนึ่ง สอง สามคือเราเรียงภาพไว้ให้แล้วนั่นเองนะคะ ก็วิธีการทำก็คือขาตั้งที่เราตัดมาให้นะคะพับเข้ากันก่อนเพื่อที่จะได้ต่อรอยต่อได้นะคะ นะคะต่อมาก็ถึง
ไม่ใส่หยิบไม่ใส่มา
ขั้นตอนวิธีการเชื่อมต่อรอยต่อ
เอาเอามาแค่ขาเฉย
ค่ะเดี๋ยวรอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาสีแดงสีขาว
อุปกรณ์ในการเชื่อมต่อรอยต่อก็คือลูกค้าหาเพิ่มไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะคือเทปเทปใสม้วนใหญ่แค่นั้นเอง อ่า ดูวิธีการทำนะคะก็คือดูข้างล่างข้างบนนะคะให้มันชนกัน เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยได้อ่าสังเกตนะคะจะมีเส้นขีดก็คือเส้นที่ขีดไว้ให้ marker ไว้ให้นี่นะคะก็คือทำให้มันเสมอกันนั่นเอง ก็คือข้างบนด้วยข้างบนก็มีนะคะแล้วก็ข้างล่างก็มี ทำเส้นที่ marker ไว้นะคะให้ชนกันจากนั้นนะคะก็ใช้เทปนะคะเทปใส ติดประกบไปก่อนรองพื้นไปก่อนนะคะเพื่อให้ เวลาที่เราติดเราติดแถบแถบภาพจริงๆแล้วเนี่ยภาพมันจะได้ไม่เผยออกจากกัน นะคะ
ครับ ติดภาพเสร็จแล้วก็ ลอก ตัวคาด
อ่าอันนี้อันนี้เราเราไม่ติดให้ดูนะคะเพราะว่าอ่าสาธิตเฉยๆอ่าจากนั้นนะคะแถบคาดที่เราแถมไปให้นะคะเราจะติดเทปกาวติดเทปกาวให้นะคะเป็นสามแถบก็ง่ายๆค่ะก็คือลอกออกแค่นั้นเองนะคะลอกออก
ก็ลองลอกดู ลองลอกให้เขาดู
ค่ะลอกออกทั้งสามเส้นเลยจากนั้นนะคะ เราก็จะแปะทับลงไปซึ่งด้านล่างนะคะเราจะมีเทปกาวใสแปะไปก่อนชั้นหนึ่งแล้วอย่างเมื่อกี้นี้นะคะก็แปะทับลงไปให้แน่นๆนะคะอาจจะต้องใช้มือทุบๆให้ทั่วนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นแผ่นยาวต้องทุบให้ทั่วนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ ก็ประกบนะคะเราก็จะติด marker เอ่อขีดขีด marker ไว้ให้เหมือนกันนะคะแล้วก็ติดขาตั้งไว้ให้สำเร็จแล้วลูกค้าก็ทำต่อไม่ยุ่งยากเลยก็ใช้เทปกาวเออขอโทษค่ะใช้เทปใสม้วนใหญ่นะคะ รองพื้นไปก่อนเพื่อไม่ให้แผ่นทั้งสองเนี่ยมันแยกออกจากกันเวลาที่เราติด นะคะอันนี้ติดให้ดูคร่าวๆติดยาวไปเลยนะคะติดยาวตั้งแต่ข้างบนนะคะจนสุดนะคะจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะแผ่นที่เราเตรียมไว้ให้ก็ลอกเทปกาวออกแล้วก็ประกบทับนะคะแล้วก็กดทับแน่นๆนะคะตบให้ทั่วๆแน่นๆเลย
ติดยาวไปถึงนี่นะครับ
ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยขาตั้งที่เราติดไปให้นะคะก็คือกางออกมันจะมีแผ่นสลักที่เราทำให้มันล็อกกันได้นะคะสังเกตนะคะ ก็คือยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงสลักลงมาล็อกไว้นะคะเราตัดสลักไว้ให้แล้ว ก็ล็อกไว้ นะคะส่วนละสองช่องนะคะรวมทั้งหมดเป็นหกช่อง ด้านนู้นก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะเท่านี้เองค่ะอันนี้ก็สมมุติว่าเราประกบแล้วก็ติดแถบคาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะวิธีการยกขึ้นก็คืออาจจะมีคนช่วยกันสักสองถึงสามคนนะคะวิธีจับก็คืออ่าไปยืนอยู่ตรง ตรงท้าย
มุมหัว
อ้าวตรงมุมหัวค่ะตรงมุมหัวขอโทษค่ะตรงมุมหัวแล้วก็เอามืองัดขึ้นมา
นะครับยกขึ้นมา
ค่ะมันก็จะยกขึ้นมาทั้ง
ทั้งแผ่น
ทั้งทั้งแผ่น backdrop เลย
แต่ยกไม่ได้แล้ว
ค่ะแต่ตอนนี้มันมันยกไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ติดจริงนะคะแต่ว่าถ้าเวลาติดจริงก็คือก็ยกขึ้นมาตั้งได้เลยนะคะก็ทีนี้เวลา
ก็ยกตั้ง เรียบร้อยครับ
move ก็คือเนื่องจากว่า backdrop นะคะมันมีน้ำหนักเบาก็สามารถยก move ไปได้ไปไปตั้งตรงจุดที่ต้องการได้นะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะส่วนวิธีการเก็บนะคะก็คือ หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ
ก็คว่ำลงนะครับ
ก็แค่ตบสลักลงคว่ำลงแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็พับพับขาเข้า เหมือนกับตอนที่ได้มาครั้งแรกนะคะก็คือคว่ำลงทุกช่องเลย ค่ะ
แล้วก็
ขั้นตอนต่อไปก็คือดึงสลักออกค่ะ กาเวลาที่เราดึงออกนะคะตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทิ้งรอยเทปกาวนะคะเราก็หาพวกแผ่นพลาสติกหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะมาแปะเพื่อไม่ให้กาวเนี่ยมันติดแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เอาคัตเตอร์นะคะกรีด ตัวที่มันเป็น
เทปใส
เทปใสแค่นั้นนะคะ ให้มันแยกออกจากกัน แล้วก็ซ้อนกันนะคะ ก็สามารถ เก็บ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ แต่ว่าข้อควรจำนะคะสำหรับการจัดเก็บ backdrop เนื่องจากว่าวัสดุเนี่ยนะคะเป็นวัสดุ พี พี board ซึ่งมันมีความอ่อนในตัว เพราะฉะนั้นเวลาจัดเก็บนะคะควรจะวางนอนกับพื้นนะคะ ดังรูปอย่างนี้นะคะ ก็วางนอนกับพื้นแล้วก็ห่อด้วยกระดาษเพื่อป้องกันฝุ่น อย่าเอาไปพาดกับผนัง เพราะว่าถ้าพาดกับผนังเป็นเวลานานๆเนี่ยค่ะจะทำให้แผ่นมันเอียง แล้วก็แล้วก็เวลาตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันจะไม่ตรงแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวางนอนอย่างนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ โอเคค่ะ จบการสาธิตขอบคุณค่ะ